สวัสดีครับนักเรียนสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับครูจะมาอธิบายวิธีการทำแบบฝึกหัด regular verb นะครับในที่นี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ regular verb นะครับในโครงสร้างของ past simple tense นะครับ โจทย์บอกว่า put the verb in the brackets นะครับ in the past simple นะครับ put the verb in the bracket in the past simple หมายความว่าเราต้องทำให้คำที่อยู่ในวงเล็บนะครับ ให้เปลี่ยนคำเหล่านี้นะครับ ให้เป็น regular verb นะครับ หรือกรณีที่เป็นคำพวกนี้เป็น irregular verb นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น irregular verb นะครับ ซึ่งในส่วนของคำศัพท์เหล่านี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในวงเล็บ เขาจะอยู่ในหมวดของ regular verb อยู่แล้วนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ จะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ irregular verb นะครับ มาดูรูปแบบการทำนะครับ regular verb ก่อนที่เราจะไปทำกันนะครับ เราทำความเข้าใจนะครับ ในการที่เราจะทำให้ประโยคต่างๆนะครับ เหล่านี้นะครับที่เราเห็นอยู่หรือการที่เราจะพูดออกมานะครับ บรรยายออกมานะครับ ให้ว่าให้เรื่องราวนั้นมันอยู่ในสภาพที่เป็นอดีตนะครับนะเราจะต้องพูดออกมาให้ถูกต้องหรือจะเขียน ถ้าเราจะสื่อด้วยการเขียนเราก็จะต้องเขียนออกมาให้ถูกต้องนะครับ ให้มันอยู่ในรูปแบบของความเป็นอดีตนะครับ ตัวอย่างนะครับของข้อ1นะครับ เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างอื่นที่คล้ายกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดเหล่านี้นะครับ ตัวอย่างเช่น Jenny นะครับ Jenny นะครับ Jenny เนี่ยนะครับ แล้วมีประธานมีกริยาในวงเล็บก็คือ walk นะครับ เอาเป็น walk แล้วกันนะครับ walk นะครับ to school นะครับ to school Jenny walk to school นะครับ โจทย์ข้อนี้ให้เราทำกริยาวงเล็บในวงเล็บเนี่ยให้เป็นรูปอดีตนะครับทำยังไงนะครับ เราต้องดูนะครับว่ากริยาเนี่ยนะครับเป็นอะไร เนื่องจากกริยาตัวนี้เป็น walk นะครับ walk ถูกจัดอยู่ใน regular verb นะครับ regular verb กริยาที่ทำให้เป็นอดีตด้วยการเติม ed นั่นเองนะครับ เราก็ไปดูอีกกฎการเติม ed นะครับ กฎการเติม ed ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย e นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย e เหมือนคำว่า Agree นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย e นะครับ สามารถใส่ d เข้าไปได้เลย ไม่ต้องใส่ d ไม่ต้องเพิ่ม ed ซ้ำไปนะครับ ไม่ต้องเติม e ซ้ำนะครับ ใส่ d ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นกฎการเติม ed นะครับ กฎแรกคือถ้าลงท้ายด้วย e ใส่ d ได้เลยนะครับนะ ครับกฎที่ 2 คือลงท้ายด้วย y นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย y นะครับ หน้า y เป็นสระนะครับ เหมือนคำว่า play p l a y play นะครับ หน้า y เป็นสระใส่ ed ได้เลย ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะ เช่น ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะนะครับ ตัวอย่างคำก็คือคำว่า study นะครับ study หน้า y นะครับเป็นตัว d ซึ่งเป็นพยัญชนะนะครับ เราจะเปลี่ยน y ก่อนนะครับ เป็น i นะครับ จาก study เป็นปัจจุบันนะครับ พอเป็นอดีตนะครับ เราจะต้องเปลี่ยน y เนี่ยเป็น i ก่อนนะครับ แล้วค่อยเติม ed นะครับ ก็กฎการเติม ed นะครับ ถ้าเป็น y มีอยู่ 2 y นะครับ 2 แบบนะครับ y แรกคือหน้า y เป็นสระนะครับ โทษทีหน้า y เป็นสระเราเติม ed ได้เลย ถ้ากฎ y ที่ 2 คือหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed นะครับนะส่วนที่เราเห็นในประโยคนี้นะครับ มันก็จะมีประโยคที่เป็นประโยคปฏิเสธด้วยนะครับนะมาดูกันนะครับว่าถ้ามันเป็นประโยคปฏิเสธ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหลังจากที่เราทำข้อนี้ที่เป็นตัวอย่างให้เสร็จแล้วนะครับมาดูนะครับ ย้อนกลับไปที่ walk นะครับ walk นั้นลงท้ายด้วย e ไหมครับ ถ้าไม่ได้ลงท้ายด้วย e ไม่ต้องสนใจนะครับถ้าไม่ได้ลงท้ายด้วย y ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่า walk อยู่ใน regular verb เราสามารถใส่ walk นะครับ ที่เติม ed ลงไปได้เลยนั่นครับนั่นก็จะสมบูรณ์นะครับ ก็ทำให้ประโยคนี้เป็นอดีตนะครับถ้าประโยคนี้ถ้าจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าข้างบนนะครับ จะมี yesterday มี weekend last weekend last summer last night นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น adverb of time ที่มาขยายนะครับกริยาให้รู้ว่าช่วงเวลาที่การกระทำนั้นทำนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนะก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมไม่มีก็ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ให้เรารู้ว่าโจทย์บอกให้เราทำอะไรนะครับ โจทย์บอกว่าให้เรา เปลี่ยนกริยาในวงเล็บนะครับ ให้อยู่ใน past simple tense นะครับนะต่อไปนะครับ มาดูนะครับ ตัวอย่างนะครับที่จะทำเป็น negative หรือประโยคปฏิเสธนั่นเองนะครับ ประโยคปฏิเสธนะครับ การทำอดีตให้อยู่ในรูปประโยคปฏิเสธ เราจะต้องมีตัวตัวหนึ่งเข้ามาช่วยนะครับ คือกริยาช่วยนะครับ หรือ helping verb บางหนังสือก็จะเรียกว่า auxiliary verb บางหนังสือก็เรียกว่า modal verb นะครับนะเราจะมี verb to do เข้ามาช่วยนะครับนะ verb to do ในที่นี้นะครับ verb to do นะครับ verb to do ที่เป็น verb ช่วยนะครับ แต่เมื่อ do นั้นอยู่ในอดีตเราจะใช้ did แทนนะครับ do อยู่ในอดีตเราใช้ did แทนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่ออะไร เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ เราก็จะมีประธานนะครับ s คือประธานนะครับ บวกนะครับ did นะครับ บวก not นะครับ หรือตัวย่อนั้นของเขาก็คือ didn't นะครับ didn't นะครับ ตัวย่อนะครับ ตามด้วยกริยาที่ให้มานะครับ กริยาที่เป็นกริยาที่ไม่มีการเปลี่ยนรูปนะครับ เป็นช่องที่1นะครับนะแล้วตามด้วย object หรือ complement ก็คือส่วนเติมเต็มนะครับ complement นะครับโครงสร้างก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าโครงสร้างนี้เป็นจริงหรือไม่นะครับนะมาดูตัวอย่างอันนี้แล้วกันนะครับเป็น Sam แล้วกันนะครับ Sam นะครับ Sam นะครับ ไม่ได้เล่นนะครับ ก็อาจจะให้ not มา not นะครับ not แล้วก็ให้ play มานะครับ football มานะครับ เป็น last week นะแซมไม่ได้เล่นฟุตบอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราจะเขียนยังไงนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือ did not นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวย่อของ did not ก็เป็น didn't นะครับครูขอเขียนเป็นตัวย่อเลยนะครับ didn't นะครับ Play นะครับ ก็ play ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ play เนื่องจาก did ในที่นี้นะครับทำหน้าที่บอกความเป็นอดีตไปแล้ว play ตรงนี้นะครับ เลยไม่จำเป็นต้องใช้ play ในช่องที่ 2 นะครับ แล้วมันเป็นกฎด้วยว่าถ้าเกิดมีกริยาช่วยอยู่ข้างหน้า ข้างหลังกริยาช่วยจะเป็นรูปที่ไม่มีการเปลี่ยนรูป จะมีกริยาที่ไม่มีการเปลี่ยนรูปนะครับ แล้วถ้าเรามองในความสมเหตุสมผลนะครับ did เนี่ยนะครับเขาทำหน้าที่บอกโครงสร้างทางไวยากรณ์ถึงความเป็นอดีตแล้วนะครับเขาเปลี่ยนจาก do เป็น did นะครับใส่ not เข้าไปนะครับเป็น didn't not นะครับ didn't นะโทษครับเป็น didn't play นะครับ ก็จะสมบูรณ์นะครับประโยคนี้ก็จะเป็น Sam นะครับมีประธานมี did not นะครับ มีกริยาที่ไม่มีการเปลี่ยนรูปนะเป็นช่องเดิมเลยของมันนะครับ football นะครับนะเป็นกรรมของประโยคนะครับ แล้วก็ last week เป็น adverb นะมาขยายการเล่นนะครับว่าเกิดขึ้นเมื่อ last week นะครับนะก็ตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เราไปลองทำแบบฝึกหัดข้างบนกันเลยนะครับ